ก็มีกระแส เรื่องของความพยายามที่จะปฏิรูปองค์กรอิสระ
ค่ะ
ปฏิรูปปปช.นะครับเมื่อวานนี้อาจารย์วิชาก็มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าที่มีข้อเสนอนะครับโดยเฉพาะยิ่งจากสภาปฏิรูปบางท่านเนี่ยนะฮะเสนอเกี่ยวกับการปฏิรูปปปช.อาจารย์วิชาบอกว่าผมก็ไม่ได้กังวลนะครับ ที่ผ่านมาก็มีการปฏิรูปองค์กรมาโดยตลอด และตอนนี้ก็มีแผนที่จะปฏิรูปปปช.นะครับจะบอกให้ทราบในวันพรุ่งนี้อังคารที่ 21 ตุลาคมนะครับก็จะมีการแถลงผลงานของปปช.ครบรอบ 8 ปีนะครับและข่าวถามว่าอาจารย์วิชามองยังไงที่สปช.หลายคนให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ปฏิรูปปปช.นะครับอาจารย์วิชาเนี่ยบอกนะครับว่าดีเลยเชิญเลยนะฮะเราเต็มใจอยู่แล้วไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ใครที่ขัดข้องใจต้องการลดบทบาทของปปช.ก็คิดได้เพราะเป็นเรื่องของสปช.ที่เขาจะเข้าไปมีส่วนร่วม และคนไทยสามารถให้ความเห็นเรื่องของการปฏิรูปได้เราจะไปห้ามคนอื่นไม่ให้คิดมาปฏิรูปเรานั้นไม่ได้นะครับหรือแม้แต่สื่อก็ต้องปฏิรูปเหมือนกันและข่าวถามว่ามีบางคนเสนอถึงขั้นให้ยุบปปช.อาจารย์วิชาบอกว่าก็ลองดูว่าประชาชนจะว่ายังไงขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับนี่นะฮะฉะนั้นพรุ่งนี้ ครบรอบ 8 ปีของปปช.นะครับก็จะมีการแถลงผลงานนะครับแล้วพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.นัดแรกนะฮะ
ค่ะ
วาระก็เลือกประธานและรองประธานนะครับไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายเปิดการประชุมก็เปิดเลยนะฮะ นี่นะฮะ
ก็ดูชื่อที่มาแรงก็คืออาจารย์เทียนฉายกิรนันท์นั่นแหละ
ใช่ครับ
นะคะว่าน่าจะนั่งเป็น ประธานสปช.ส่วนตำแหน่งรองประธานคนที่1แล้วก็คนที่2เนี่ยก็ปรากฏว่ามีชื่อของอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะ สมาชิกสปช.ด้านการเมืองรวมถึงคุณทัศนาบุญทองสมาชิกสปช.ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นแคนดิเดตนะคะว่าจะเป็นรองประธานคนที่1กับ2แต่จะใช่หรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
นะถ้าเป็นอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยนะฮะก็เท่ากับว่าอาจารย์อาจจะเป็น2ตำแหน่งนะครับรอง ประธานสปช.คนที่1นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคุณทัศนาบุญทองแต่ก็เริ่มที่จะมีข่าวว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับสปช.บางกลุ่มนะฮะสาย NGO ภาคประชาชนเนี่ย จะเสนอชื่อคุณหมอพลเดชปิ่มประทีปนะครับสปช.ด้านการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นรองประธานสปช.คนที่1ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ลองติดตามดูนะครับ
ส่วนกรณีถอดถอนคุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะคะอดีตประธานรัฐสภากับคุณนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภานะคะกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวก็เมื่อวันศุกร์ก็มีการประชุมลับไปของสนช.แล้วก็ตอนนี้ยังชะลออยู่นะคะก็คือเลื่อนออกไป15วันตรงนี้อาจารย์วิชาก็บอกว่าถือว่าทางปปช.เนี่ยเขาทำจนสิ้นสุดหน้าที่แล้วหน้าที่ต่อไปเนี่ยก็เป็นของสนช.นะคะที่จะต้องรับผิดชอบสนช.ชะลอเรื่องถอดถอนก็ไม่ได้น้อยใจอะไรนะคะคือเป็นการทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองจะหมดไปนั่งเศร้าเนี่ยไม่ได้เป็นอันขาดอาจารย์วิชาบอกว่าปปช.อาจจะโล่งใจแต่คนที่เป็นเรื่องหนักอกเนี่ยก็คงจะเป็นสนช.นั่นแหละค่ะคือ อาจารย์วิชายืนยันนะคะว่าเรามองว่าสนช.มีอำนาจที่จะถอดถอนนะคะจึงส่งเรื่องไปถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำได้ก็คงไม่ส่งเรื่องไปส่วนประเด็นที่ว่าปปช.เนี่ยส่งเอกสารสำนวนถอดถอนคุณสมศักดิ์กับคุณนิคมไม่ครบขอยืนยันนะคะว่าปปช.ส่งสำเนาไปครบถ้วนกว่า
อืม
4,000 หน้าแต่ปัญหาก็คือสนช.เนี่ยอาจจะยังอ่านไม่หมดก็ได้นะคะ
ครับ อืม
ก็ทางนี้บอกว่าส่งไป 4,000 หน้า แต่กลายเป็นว่า อย่างหนึ่งในสมาชิกสนช.นะคะพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ ก็บอกนะคะว่าเหตุที่ยังลงมติไม่ได้เนื่องจากว่าสนช.มีข้อมูลอยู่น้อยมากไม่ถึง10แผ่น แล้วก็เพิ่งจะได้เอกสารก่อนหน้าที่จะประชุมแค่วันเดียวก็อ่านเอกสารไม่ทันเพราะฉะนั้นก็ต้องขอเวลากลับไปพิจารณาข้อมูลหลักฐานให้รอบคอบก่อนคือพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์นะคือ ถูกตั้งข้อสังเกตจากพรรคประชาธิปัตย์นะว่าสนช.สายทหารเนี่ย พยายามจะเลื่อนการลงมติถอดถอนคุณสมศักดิ์กับคุณนิคมหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้สนช.สายทหารเนี่ยก็เลยออกมาบอกนะคะว่าจริงๆแล้ว หลายคนยังสงวนท่าทีอยู่ด้วยซ้ำเพราะว่ายังไม่เห็นรายละเอียดในคดีก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะลงมติ ถอดถอนหรือว่าไม่ถอดถอนนะคะแต่ก็ยืนยันว่าสนช.สายทหารนั้นไม่มีการล็อบบี้ก็ให้เป็นดุลพินิจของแต่ละคนไป แต่ถ้าเกิดถามอย่างพลเอกสมเจตบุญถนอมแล้วก็บอกเลยนะว่าแน่นอนว่าจะให้ความเห็นเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดหมายถึงสนช.ทุกคนเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะแต่ว่าที่สุดแล้วคือข้อมูลที่ได้รับเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการตัดสินใจเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมีเป็นพันหน้าเลยแต่ว่าทาง
อืม
วุฒิสภาสำเนามาให้แค่10หน้าเองเพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยต้องการรายละเอียดของเอกสารก่อนแต่ว่าสำหรับพลเอกสมเจตนะยืนยันว่าสนช.เนี่ยมีอำนาจถอดถอนนะคะเพราะว่าการชี้มูลของปปช.ของทั้งสองคนเนี่ยกระทำผิดรัฐธรรมนูญปี
อืม
50 รวมถึงมาตรา 58 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญปปช.ด้วยเพราะฉะนั้นต่อให้บอกว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ยกเลิกไปแล้วเนี่ยแต่ความผิดตามกฎหมายปปช.ก็ยังอยู่นะคะ
อืมอืม
กฎหมายนี้ยังอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่ามีความผิดอยู่พลเอกสมเจตเนี่ยบอกว่า
อืม
ในความคิดเห็นส่วนตัวถ้าเกิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประเทศชาติแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นอย่าไปกลัวอะไรเพราะว่าทำเพื่อส่วนรวมมีกฎหมายรับรองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่กล้าแล้วปล่อยให้ความกลัวมาครอบงำบ้านเมืองจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลยดังนั้นถ้าเป็นทหารแล้วยังกลัวเนี่ยคนอื่นๆก็ไม่ต้องพูดถึงอะค่ะ
อืม